พบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max High นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Suzuki Swift เข้ามาเปลี่ยนยางเดี๋ยวเราจะค่ะส่วนนี้ก็เป็นยางที่จะใส่กับ Suzuki Swift นะคะ เป็นยาง Dunlop รุ่น LM เจ็ดศูนย์ห้า นะคะ ไซส์ หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบห้า ทางร้านมีบริการหลังการขายลูกค้าสลับยางของล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอดลูกค้าท่านอื่นสนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทางแฟนเพจได้เลยค่ะเดี๋ยวเรา Suzuki Swift ที่เข้ามาเปลี่ยนยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นยาง Dunlop รุ่น LM เจ็ดศูนย์ห้า นะคะไซส์ หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบห้า บริการหลังการขายลูกค้านะคะ สลับยางของล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอด ลูกค้าท่านอื่นสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทางแฟนเพจได้เลยค่ะ คลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ารถ Suzuki Swift มาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max High สวัสดีค่ะ